อินทรวงศ์ฉันท์ สิบสอง จากเรื่องมัทนพาธา ทำนองเสนาะดังนี้ค่ะ อายอดสิเนหา มัทนาวิสุทธิศรี อย่าทรงพระโศกี วรพักตร์จะมนจะมอง พี่นี้นะรักเจ้า และจะเฝ้าประคับประคอง คู่ชิดสนิทน้อง บ่มีให้ระคางระคาย พี่รักวัตถุนวล บ่มีควรระอาระอาย อันนารีกับชาย หรือก็ควรจะร่วมจะรัก รูปเจ้าวิไลราว สุรักแสงประจิตประจักษ์ มิควรจะร้างรัก เพราะพระทูพิธีพิธัน